โอเคครับผมครับสวัสดีครับสินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็มีรอกเข้ามาใหม่เลยนะครับผมใหม่จริงๆนะครับผมเป็นรอกโอโมโตโอโมโต้นะครับผม Chief Two นะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นหน้า ห้าพัน ด้วยนะครับผมเป็นรอกหน้าแคบนะครับผมเป็นรอกหน้าแคบด้วยนะครับผมตัวนี้ไม่ได้เข้ามานานมากแล้วนะครับผมเบอร์ ห้าพัน ตัวนี้ก็จะมีสีน้ำเงินนะครับผมแต่เป็น spool ทองนะครับผมแขนเป็นสปอร์ต สตาร์สีทองนะครับผมสตาร์สีทอง ตัวปรับหน่วงจะเป็นสีเงินนะครับผม โล่เงินนะครับผมเป็นโล่เงินด้วยนะครับผมแต่ด้านนอกนะครับจะคล้ายๆกันนะครับและคล้ายๆกับเบอร์ หกพัน นะครับผมตัวนี้จะเป็นหน้า ห้าพัน นะจะเป็นหน้าแคบนะครับผม นะครับ แล้วก็จะมีสีม่วงนะครับผมจะมีเข้ามาสองสีนะครับผมจะมีเข้ามาสองสี นะฮะตัวนี้จะเป็น spool ดำนะครับผมปรับหน่วงสีเงิน นะครับผมโล่สีเงินเหมือนกันนะครับผม สตาร์ดำนะครับผมสตาร์ดำนะครับผมผลิตไต้หวันนะครับผมตัวนี้จะผลิตไต้หวัน นะครับมันแตกต่างกันยังไงระหว่างระหว่างหน้าแคบกับหน้ากว้างนะครับผม นะครับผมตัวนี้จะเป็นหน้าแคบเบอร์ ห้าพัน ส่วนเบอร์ หกพัน นะครับผมผมลองมาเทียบให้ดูนะครับผมอันนี้จะเป็นเบอร์ หกพัน นะครับผม น่าจะกว้างกว่า นะดูจากข้างบนเนี่ยนะครับผม น่าจะกว้างกว่า แขนเขินอะไรนี่จะจะ วงตรงนี้จะเท่ากันหมดนะครับผม นะครับจะเท่ากันหมดราคาจริงๆก็เท่ากันด้วยนะครับผมแต่ตัวนี้จะแพงกว่าตัวนี้จะเป็น limited นะครับผม นะครับตัวนี้แน่นอนนะครับผม หน้าแคบเดี๋ยวผมจะวัดดูแล้วกันนะครับว่ามันเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดนะครับผมประมาณประมาณสามสิบเจ็ดนะครับผม นะครับผมสามสิบเจ็ดมิลนะครับผม ตัวนี้สี่สิบ หกประมาณสี่สิบห้ากว่าๆนะสี่สิบหกนะครับผมสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบห้าจุดห้า นะครับผมก็จะประมาณสักแปดมิลเก้ามิลนะครับผมต่างกันนะครับผมประมาณเกือบเกือบเซนนะครับผม นะครับ ก็แน่นอนนะครับผมการจุสายของเขาก็จะน้อยกว่าแต่นะครับผมแต่เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยจุยังก็บาแนก เอส เอ็กซ์ สามพัน ยังเผลอๆจะสู้ไม่ได้เลยนะครับผม จุสายได้เยอะนะครับผมตัวนี้จะจุสายได้เยอะนะครับผม การจุสายของเขา นะครับ ศูนย์จุดสามสอง สองร้อยยี่สิบ เมตรเลยนะครับผม เบรกเจ็ดกิโลก็จะเท่ากันนะฮะรอกหนักประมาณสองร้อยเก้าสิบสองกรัมก็ประมาณเกือบเกือบสามขีดนะครับ ลูกปืนสามบวกหนึ่งก็คือลูกปืนสี่ตลับนะครับรอบ ห้าจุดสาม ก็จะเท่าๆกันนะครับผมกับรอกตัวตัวกับตัว หกพันห้าร้อย ไอตัวเบอร์ หกพัน นะครับผม ราคาก็เท่ากันนะครับผม สินค้าอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมนะครับผมกดสั่งได้เลยนะตัวนี้จะมีมาเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เข้ามานานมากแล้วนะครับผม ตัวนี้ไม่ได้เข้ามานานมากแล้วผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผม น่าจะประมาณ สี่ห้า ปีแล้วมั้งนะครับผมเบอร์ ห้าพัน เนี่ย นะครับหรือยังไม่เคยเข้ามาเลยก็ไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะครับ ที่เข้ามาผ่านมือก็จะมีแต่ Extreme อย่างเดียวนะครับ X Extreme ตัวนั้นจะหน้า ห้าสามศูนย์ ก็จะเป็นหน้าแคบเหมือนกัน นะครับแต่ตัวนี้จะเป็น OMOTO CHIEF II นะครับผลิตที่ไต้หวันนะครับผม นะครับสามารถจะส่งได้เลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นของหายากไปแล้วนะครับผม จะเป็นของหายากเพราะว่ามันไม่เคยเข้ามานะครับผมเบอร์ ห้าพัน ปกติเข้ามาก็จะเป็นเบอร์ หกพัน นะครับ ส่วนตัวนี้เอ๊ะผมไม่แน่ใจผมทำรีวิวไปหรือยังนะครับผมนะฮะดำกากเพชรนะครับผม นะฮะ Make in ไต้หวันเหมือนกันนะครับผมเป็น spool ทองอ่อนนะครับผม Special Edition นะครับผม นะครับตัวนี้ก็เข้ามาได้สักพักนึงแล้วนะครับผมยังพอมีสต็อกอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม โล่สีเงินนะครับผมทำไมต้องมีโล่นะครับบางคนก็จะรุ่นเก่าๆก็จะเป็นสีทองบ้างนะครับผม นะฮะสินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม สนใจอะไรก็ทักได้มานะครับผมนะครับทักทักได้เลยนะครับผม มีอะไรก็จะรีบลงไปให้นะครับผม นะครับผม ก็ของก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมอะไรมาใหม่ก็รีบลงไปให้นะครับผม นะครับโอเคครับผมครับสวัสดีครับ